โทรุโอนิกิรับเองลำบากใจปล่อยชนาธิปกลับไทย ขณะที่วงการฟุตบอลญี่ปุ่นร่วมอำลาสุดซึ้ง ด้านฟอนตาเล่แห้วกินอีกแล้ว ปิดท้ายที่สุภโชคลุ้นประเดิมตัวจริงซัปโปโรเจลีกสัปดาห์นี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง ติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้มาเก็บตกควันหลงเรื่องราวของพี่เจชนาธิปสงกระสินกันหน่อยที่ตัดสินใจ อำลาคาวาซากิฟรอนตาเล่และฟุตบอลเจลีกกลับมาค้าแข้งที่เมืองไทยกลับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรียกได้ว่าทั้งสองทีมก็ตกลงเรื่องค่าตัวค่าเหนื่อยแล้วก็มีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับแต่ตอนนี้พี่เจชนาธิปก็ยังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็เดี๋ยวจะไปให้กำลังใจในเกมที่ฟรอนตาเล่เยือนอุระวะรวมไปถึงในช่วงวันอาทิตย์นี้นะครับสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยเขาจะมีการจัดงานเลี้ยงส่งให้กับพี่เจชนาธิปซึ่งเขาเปิดให้แฟนบอลฟรอนตาเล่มีส่วนร่วมด้วยซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่าประทับใจของพี่เจชนาธิปนะครับในการอำลาเจลีกอย่างที่บอกว่าเขาพิสูจน์ตัวเองมาหมดทุกอย่างแล้วนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เขาตัดสินใจกลับบ้านก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของพี่เจชนาธิปนะครับแต่แน่นอนนะครับข่าวเรื่องของพี่เจชนาธิปกลับมาค้าแข้งยังเมืองไทยเนี่ยต้องบอกที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้ความสนใจเรื่องนี้อย่างมากแล้วมันก็เป็นเรื่องใหญ่ของฟุตบอลเจลีกเพราะต้องยอมรับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย พี่เจชนาธิปนะครับเป็นคนบุกเบิกเป็นคนปลุกกระแสฟุตบอลเจลีกให้เป็นที่นิยมที่ประเทศไทยแล้วก็วงการฟุตบอลอาเซียนนะครับไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็สร้างชื่อเสียงมาอย่างต่อเนื่องทำให้การย้ายกลับ มาสู่ไทยลีกปิดฉากการเล่นเจลีกของพี่เจเนี่ย สื่อญี่ปุ่นเขียนถึงเรื่องนี้เยอะมากนะครับล่าสุดเนี่ยเป็น Yahoo Japan นะครับเว็บไซต์ชื่อดังของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้ออกมา ให้เขียนถึงบทสัมภาษณ์ของโทรุโอนิกิ เฮดโค้ชฟอนตาเล่นะครับเกี่ยวกับเรื่องการที่สโมสรทำการปล่อยตัวพี่เจชนาธิปกลับ ยังไทยลีกไปอยู่กับ บี จี ซึ่งโอนิกิแน่นอนนี่คือคนที่ต้องยอมรับเลยนะครับมีผลกระทบอย่างมากกับพี่เจที่ทำให้ตัดสินใจกลับสู่ประเทศไทยไวกว่าเดิมเพราะโอนิกิเขาไม่ค่อยให้โอกาสพี่เจชนาธิปในการลงสนามสักเท่าไหร่นักทั้งที่ ฝีเท้าของพี่เจชนาธิปกับเจลีกเนี่ยโหเขาสามารถเล่นได้ยาวๆอีก สามถึงสี่ ปีนะรวมไปถึงแท็กติกของโอนิกิก็ไม่เข้ากับสไตล์ชนาธิปก็เลยต้องแยกกันแต่โอนิกิก็เปิดใจกับสื่อญี่ปุ่นแบบจัดเต็มมากๆเลยครับ โอนิกิเขาบอกว่าการที่ทีมฟอนตาเล่ปล่อยชนาธิปกลับสู่ไทยลีกไปอยู่กับ บี จี เนี่ย สำหรับตัวเขาเขาคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากสำหรับชนาธิปและเป็นการตัดสินใจที่ยากมากสำหรับตัวเขาเองก็คือตัวโทรุโอนิกิเพราะในใจเขาชนาธิปยังอยู่ในแผนทำทีมแต่เมื่อพิจารณาดูแล้วชนาธิปมีโอกาสลงเล่นกับฟอนตาเล่ไม่มากนักซึ่งเขาเองเนี่ยก็ไม่สามารถใช้งานเขาได้อย่างต่อเนื่องเพราะหวั่นใจว่ากลัวชนาธิปจะเกิดอาการบาดเจ็บซ้ำอีก ดังนั้นทางออกที่ดีที่สุดก็คือการให้ชนาธิปได้เล่นฟุตบอลที่สนุกอีกครั้งซึ่งเขาก็หวังว่าการกลับไปเล่นที่บ้านเกิดของชนาธิปในครั้งนี้จะช่วยให้ชนาธิปกลับมามีความมั่นใจและสนุกกับฟุตบอลอีกหนึ่งครั้งและเคียวคิดว่ามีแฟนๆหลายคนยังอยากเห็นการเล่นของชนาธิปอยู่ที่เจลีกแต่หลังจากที่ได้มีการพูดคุยกันก็คุยกันตามตรงซึ่งตัวโอนิกิก็ยอมรับเขามองชนาธิปเป็นนักเตะในแง่บวกอยู่เสมอนะครับ โอนิกิพูดอีกว่าตอนที่เขาคุยกับชนาธิปเขาดูมีความสุขมากที่ได้มาอยู่กับฟอนตาเล่และตัวเขาเองก็ขอบคุณชนาธิปที่ได้มาอยู่ที่นี่เช่นเดียวกันซึ่งเขาก็ตั้งตารอชนาธิปตั้งแต่จากซัปโปโรมาอยู่กับฟอนตาเล่แต่หลังจากนี้การที่ชนาธิปกลับไปค้าแข้งในไทยลีกก็หวังว่าชนาธิปจะไม่มีอาการบาดเจ็บและได้เล่นฟุตบอลอย่างที่ตัวเองหวังซึ่งโอนิกิบอกว่าเชื่อว่าถ้าชนาธิปไม่ได้รับบาดเจ็บเขาจะสามารถลงเล่นได้อย่างต่อเนื่องแน่นอนและจะมีความสามารถที่สูงเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของโทรุโอนิกิที่เปิดใจกับทางฝั่งของสื่อญี่ปุ่นนะก็อย่างที่บอกว่าโอนิกิพูดอย่างกระทำอีกอย่างหนึ่งก็น่าเสียดายจริงๆทั้งที่ถ้าเกิดโอนิกิมีวิธีใช้งานพี่เจชนาธิปได้ดีกว่านี้ผมเชื่อว่าพี่เจน่าจะช่วยฟอนตาเล่ได้ดีกว่าในช่วงที่ผ่านมาได้มีโอกาสมากกว่านี้นะครับ นอกจากโอ้โหแน่นอนครับแฟนบอลเจลีกเนี่ยก็ใจหายและที่พี่เจชนาธิปต้องย้าย กลับมาค้าแข้งไทยลีก บรรดานักเตะเจลีกนะครับเขาก็ต่างออกมาอวยพร พี่เจชนาธิปกันเยอะมากๆนะแล้วก็เคารพในการตัดสินใจที่ ตัดสินใจกลับมาสู่ไทยลีกหนึ่งคนที่พี่เจชนาธิปสนิทก็คือโทโมอากิมาคิโนะนะนี่ก็เป็นระดับตำนานของอุระวะเรดไดมอนด์นะครับก็เป็นคนที่ก็สนิทกับพี่เจชนาธิปเหมือนกันนะครับ มาคิโนะได้ออกมาโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมถึงพี่เจชนาธิปสองข้อความเลยนะ ข้อความแรกก็บอกว่าเขาดีใจที่ได้พบกับชนาธิปส่วนข้อความที่สองเนี่ยบอกว่าขอบคุณที่มาเล่นเจลีกนะครับเห็นไหมนี่ระดับตำนานอุระวะตำนานเจลีกยังออกมาขอบคุณพี่เจอ่ะผมถึงบอกว่าพี่เจที่เจลีกเนี่ยเขามี impact อย่างมาก นอกจากนี้นะครับยังมีเคนโตคุระด้วย เคนโตคุระนี่ก็เป็นคนที่โอ้โห สนิทกับพี่เจมากตอนอยู่ซัปโปโรนี่เป็นพี่เลี้ยงพี่เจเลยนะครับเคนโตคุระโพสต์เลยนะขอบคุณตลอดเจ็ดปีที่สร้างความสุขให้กับแฟนบอลเจลีก เขาเห็นรอยยิ้มของชนะตั้งแต่วันแรกจนได้ทำให้เขาเริ่มอยากไปเที่ยวที่ไทยหลังจบฤดูกาลจนทำให้หลายๆคนแฟนบอลชาวไทยจำเขาได้เยอะมากจากการสื่อสารจากทางโซเชียล เขาบอกว่าที่ซัปโปโรเนี่ยชนาธิปคือคนที่เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นเทคนิคดีความเร็วเป็นที่รักของแฟนๆมาโดยตลอดวันนี้เขาอาจจะกลับไทยก็รู้สึกเหงาๆเหมือนกันแต่จะเป็นคนหนึ่งที่เชียร์ชนาธิปตลอดไปนะครับอันนี้เคนโตคุระนอกจากนี้ยังมียูโคบายาชิเอียนางะเคียวเฮโนบริซาโตะยาสุโตะวากิซักกะ ก็โพสต์ถึงพี่เจชนาธิป รวมไปถึงมูซาชิซูซูกิคือนักเตะเจลีกชื่อดังอ่ะโพสต์ถึงพี่เจชนาธิปเยอะมากเพราะอย่างที่บอกว่าชนาธิปตอนไปเล่นเจลีกเขาคือเขาคือคือไอคอนหนึ่งคนเลยนะที่แบบ ใครเจอก็รักอ่ะเพราะเขาเป็นคน friendly แล้วก็อ่อมน้อมถ่อมตนอยู่ตลอดนะครับ นอกจากบรรดานักเตะแล้วสโมสรฟอนตาเล่เองเนี่ยผมรับรู้เลยนะว่าเขาเสียดายอย่างมากที่ต้องปล่อยพี่เจชนาธิป กลับมายังค้าแข้งไทยลีกนะ เพราะอินสตาแกรมของฟอนตาเล่ก็พูดพูดถึงพี่เจชนาธิปนะเขาบอกว่าชนาธิปเนี่ยต่อสู้เคียงข้างกับฟอนตาเล่มาหนึ่งปีครึ่งในฐานะสหายล่าเริงยิ้มแย้มและขี้เล่นอยู่เสมอเป็นที่รักของเพื่อนร่วมทีมสตาฟและกองเชียร์ เรียกได้ว่าชนาธิปเป็นที่ยอมรับและเป็นที่รักของตัวหลักๆอย่างจองซองรยองและก็อากิฮิโร่อินางะเหมือนเป็นน้องชายของทั้งสองคนเลยสำหรับชนาธิปนะแล้วก็ฝึกฝนอย่างหนักแล้วก็พยายามช่วยทีมแล้วก็ไม่แปลกใจเลยว่าที่เจลีกรักชนาธิปแค่ไหน ฟอนเตเล่บอกว่าไม่มีคำพูดอื่นนอกจากคำว่าขอบคุณที่มาร่วมเดินทางด้วยกันแล้วก็ขอให้ชนาธิปประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้านะครับนี่เห็นไหมใจหายนะอ่านข่าวไปก็ใจหายไปนะครับแสดงเห็นว่าทุกคนที่ญี่ปุ่นรักพี่เจชนาธิปมากนะแต่อย่างที่บอกครับนี่คือวิถีฟุตบอล อะไร จะเกิดก็ต้องเกิดใช่ไหมมันก็ถึงเวลาแล้ว เวลาที่เขาจะต้องกลับมาไทยลีก แล้วเวลานี้ก็เรียกได้ว่าต้องแยกทางก็รอดูก้าวใหม่ของพี่เจชนาธิปกับการมาไทยลีกกับ บี จี จะเป็นยังไงแต่เชื่อว่าวงการฟุตบอลเจลีกจะคิดถึงพี่เจชนาธิปแน่ๆหลังจากนี้ผมบอกเลยนะครับ อ่ะแล้วก็มีเรื่องของฟอนตาเล่หลังจากที่หูมีการปล่อยนักเตะเยอะอยู่เหมือนกันนะปล่อยพี่เจแล้วก็เดี๋ยวมีอีก สองสาม คนล่าสุดฟอนตาเล่กินเฮลเพราะตอนแรกเนี่ยเหมือนว่าฟอนตาเล่กำลังจะได้ตัวโคจิมิโยชินะครับอดีตเด็กปั้นของทีม ที่เขาปล่อยตัวให้ไปอยู่กับรอยัลอันเวิร์ปในลีกเบลเยียม แต่โคจิก็หมดสัญญากับรอยัลแล้วก็มีข่าวว่าฟอนตาเล่ไปคุยสัญญาแต่คุยไปคุยมาไม่ลงตัวเพราะล่าสุดโคจิมิโยชินะครับ เรียกได้ว่าหักปากกาเซียนไปเปิดตัวกับเบอร์มิงแฮมซิตี้ทีมในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษประเทศเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วก็ทำเอาแฟนบอลฟอนตาเล่ค่อนข้างงงมากเออว่าโคจิทำไมไม่เลือกมาฟอนตาเล่ก็งงเหมือนกันนะครับเท่ากับว่าฟอนตาเล่พลาดการได้นักเตะดีๆไปอีกหนึ่งคนก็เดี๋ยวรอดูว่าฟอนตาเล่จะเสริมใครเข้ามาบ้างในเจลีกช่วงเลกที่สองนะครับหลังจากเสียกำลังหลักไปนะอ่ะแล้วก็ไปดูโปรแกรมฟุตบอลเจลีกสัปดาห์นี้กันหน่อยครับถ่ายทอดสดเหมือนเดิมผ่านทาง YouTube สยามสปอร์ตแล้วก็มี YouTube เมืองทองด้วยนะ ยี่สิบสี่มิถุนายนวันเสาร์เนี่ยซัปโปโรเจอเซเรโซเที่ยงตรง กัมบะโอซาก้าเจอคาชิมะห้าโมง แล้วก็มีอุระวะเลสเจอฟอนตาเล่ห้าโมงครึ่งแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ย อาวิสป้าเจอกับวิเซลโกเบห้าโมงติดตามกันได้แล้วก็มีเรื่องราวของน้องเช็คสุประโชคสารชาติมาฝากกันนะครับ พอล่าสุดผมฝากคุณผู้ชมติดตามเจลีกในสัปดาห์นี้นะซัปโปโรจะเปิดบ้านเจอกับเซเรโซโอซาก้าเนี่ยซัปโปโรเขาเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเล่นงานเยอะโอกาชิวะเรียวตะอาโอกิ ไม่สมบูรณ์ไม่พร้อมและก็กำลังจะปล่อยตัวไทกะนากาชิมะกองหน้าให้ไปอยู่กับนาโกย่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมีรายงานนะครับจากการฝึกซ้อมล่าสุดเนี่ยเปโตวิชจับสุประโชคสารชาติมาลงซ้อมร่วมกับทีมชุด A เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งทีมชุด A เนี่ยมันคือชุดที่จะใช้ลงเล่นเจลีกในสัปดาห์นี้นะครับและเขาก็บอกว่ามีแนวโน้มอย่างมากที่สุประโชคจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครั้งแรกในเจลีกกับทีมซัปโปโรในวันเสาร์นี้ที่ซัปโปโรจะเจอกับเซเรโซโอซาก้าผมว่ามีโอกาสมาก เพราะตัวผู้เล่นแนวรุกของซัปโปโรตอนนี้ มันเหลือแค่เนี่ยยูยะอาซาโนะโคไมแล้วก็สุประโชคส่วนคิมกับมิลานทูซิตอ่ะเปโตวิชแทบจะไม่ใช้เป็นตัวจริงเลยเพราะฉะนั้นผมมองว่าโอกาสที่เช็คจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมเจอเซเรซ่าเซเรโซโอซาก้าก็มีค่อนข้างสูงรอติดตามได้เลยนะครับแล้วก็รอดูคือตอนนี้เช็คโมเมนตัมกำลังดีอ่ะสถานการณ์ทุกอย่างกำลังกำลังไปได้สวย อยู่ที่ว่าฟอร์มในสนามถ้าลงไปแล้วสามารถยิงประตูได้สร้างสรรค์เกมรุกได้ ผมเชื่อว่าโอกาสในการยึดตำแหน่งตัวจริงมันก็มียาวๆแหละแต่ก็ต้องทำให้ได้นะผมว่าสัปดาห์นี้ลุ้นสุภโชคลงเป็นตัวจริงการถ่ายทอดสดผ่านทางสยามสปอร์ตเหมือนเดิมรอติดตามและรับชมกันได้นะครับอ่ะคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มให้และเรื่องราวของฟุตบอลเจลีกหวังว่าคุณผู้ชมจะเต็มอิ่มกับเนื้อหาสาระที่ผมนำมาฝากกันนะครับถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ ฝากช่วยกันกด Subscribe ด้วยมุ่งสู่ สองแสน ซับไปด้วยกันฝากด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ